ช่วงนี้กระแสไม้ด่างกำลังมาแรง เลยเดินมาดูต้นไม้ที่บ้าน อันนี้ที่หลังบ้านข้างๆบ้านนะคะ เอาเจอ ใช่เปล่าเนี่ย ได้ไหมอ่ะ อันนี้เรียกว่าด่างไหมอะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ปลูกมากับมือ แต่ว่าทิ้งเขาไปหลายวันนานแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สนใจเลย งานเยอะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับมาดูแลใหม่แล้ว เผื่อจะพาแม่รวยมั่ง เดี๋ยวถามก่อน ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ใช่ไม้ด่างไหมคะเนี่ย เดี๋ยวจะมาแยกปลูกกระถางใหม่ ใช่ไม่ใช่ก็จะปลูกใหม่แล้วค่ะ เปลี่ยนกระถางค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ช่วงนี้แม่งานยุ่ง เดี๋ยวเจอกันนะคะ เจอกันกระถางใหม่ค่ะ สวยๆ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้าง อุ้ย ข้างบ้านฝั่งโน้นยังไม่ได้ไปดูเลย แต่แถวนี้มี